ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เปล่าก็มาอยู่กับ Pow and Mr.pp By freedomculb อีกแล้วนะคะ ใน EP ที่ 2 ก็คือเป็นการเทคนิคการวาดภาพนะคะ แล้วก็เป็นการเทคนิคที่บอกว่าทำบุคลิกตัวละครทำการ์ตูนแอนิเมชันที่บอกว่าดูดีที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เราอยู่ในแอปที่ชื่อว่าแอปที่บอกว่าทำโปรเจกต์รูปภาพใช่ไหมทุกคน ทุกคน ตอนนี้เนี่ยบอกว่า ขอเอามือออกนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาทำโปรเจกต์แอนิเมชันที่มีชื่อว่า รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยากจะคิดเห็นหน้าเนาะคิดเห็นหน้านะคะทุกคน นี่นะคะ ตั้งชื่อว่า ทำไมมันเล่นไม่ได้วะ ได้ละ Among Us นะ Mr. B โอ๊ย <laughs> ซ่อน แอบ
แฮ่เอาหำละ อีแม่บอกจะไปเปิดนั่นแน่
บ่ได้อะแม่มันบ่สว่าง
แฮ่แผวเผา สว่างหรือบ่สว่างจังมัน มาเอา
นะทุกคน นี่
โอเค
เดี๋ยวสีแดง
มันเล่นอย่างนั้น
เดี๋ยวนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอปิดไฟฉายแป๊บ
เอากันนั่น
เอาละค่ะก็ปิดเว็บแคมนะคะเพราะว่ามันมืดเนาะ
มืดก็ไม่ได้ลมบน นั่นอยู่บนนี่
นะ มืดมากเลยทุกคนตอนนี้ เราก็จะ ไม่ทำละทุกคน อ่ะ เอาแค่นี้นะทุกคน <laughs> เรียบร้อยนะคะพื้นหลังเนี่ยก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะแล้วก็จะจำนวนตัวเฟรมนี้จะเอาประมาณสัก1ก็พอแล้วนะคะทุกคน มา เริ่มกันเลยค่ะทุกคน คือตอนนี้นี่บอกว่าเป็นการทำวิดีโอที่บอกว่าดูน่าคิดสร้างสรรค์นิดหนึ่งนะคะ แต่ที่จริงเนี่ยเหมือนว่าจะทำแล้วตอนนี้แต่ว่าแบตเตอรี่อ่ะต้องการเพื่อจะ ให้ถึง100นะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะทุกคน อ่ะ หนูไม่เล่นก็ได้ไฟฉายอ่ะ ไม่ต้องเอาไปก็ได้ละ เดี๋ยวหนูจะทำอะไรอ่ะ
ไปกับบอกไปได้
บอกไป
ไปน่ะ ว้ากับฮือว่ะว้าไปฮือละ
บอกพอใจเลยแม่
พอใจก็บ่ต้องพอ
มูคือมูเท้ากูคลิปเก่าๆนี่นะ ช่างมันจะซ่อนแล้วก็จะไปเล่นคนเดียว ชะ งอนแล้ว ทุกคน ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะคะรอแป๊บหน้าทุกคน ค่อนข้างช้ามากเลยนะทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเอาละค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราได้ทำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนซึ่งในโปรเจกต์ของเราวันนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์แบบนี้ทุกคนนี่พวกเราเพิ่งทำเสร็จละ นะคะ แต่ว่าเป็นตอนที่บอกว่ามันจะสนุกขนาดไหนทุกคนถ้าได้สร้างการ์ตูนแอนิเมชันที่บอกว่าทำเองแล้วก็อยากจะไปดูเองบ้างอ่ะทุกคน อ่ะเรียบร้อยค่ะทุกคน มาขยายหน้าจอก่อนนะคะทุกคน จากนั้นแล้วก็ ปากกาของเราใช่ไหม เราจะเริ่มทำให้ปากกาเนี่ยของเราเนี่ย เล็กกระจิ๋วหลินิดนึงนะคะแล้วก็ขยายใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนสัก 1.1 มิลลิเมตรนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ มันก็ไม่สวยทุกคน แล้วใหญ่ไปกันค่ะทุกคน เอ้า <laughs> โอ้ไม่สวยเลยทุกคน อย่างนี้ทุกคน เอา เอาทุกคนเรียบร้อยนะคะ เนี่ย เก็บ <laughs> ขยายใหญ่นิดหนึ่งนะคะทุกคน วาดได้แล้วค่ะทุกคน เป็นตัวละครที่บอกว่าวาดง่ายๆเองนะทุกคน อันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวาดส่วนมือของ มือนะทุกคน มือแบบนั้น <laughs> ไม่เหมาะเลยทุกคนไป ขยายอีกนิดนึงค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะทุกคน มือนั้นเป็นแบบนี้นิดหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเติมสีก่อนนะคะ สีมือนั้นเป็นสีม่วงนะคะทุกคน เอา สีมือน่าจะเป็นสีม่วงนะคะทุกคน อ่ะสีม่วงพอดีเลยทุกคน เรียบร้อย เอ้า โอ้โห นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สีของตัวมาอาจจะเป็นสีม่วงนะคะนี่ เหมือนหนูไหมทุกคน อันนี้สีต่อไปเป็นสีชมพูนะคะทุกคน อ่ะร้อย เอ้า <laughs> ปัดโท แบบนี้ทุกคน เอ้า <laughs> ไอ้บ้า โอ้ อะไรกันเนี่ยทุกคน เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทาทุกคน อ่ะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ ปิ๊บ แล้วก็ ปึ้งนี่ได้แล้วทุกคนเป็น Among Us นะคะทุกคนรูปหนูนะคะต่อไปเราจะมาวาดรูปบอลกันเลยนะ เราขอเปลี่ยนปากกาเป็นปากกาเหมือนเดิมนะคะ ให้เหมือนคล้ายๆกับวาด ที่หนูวาดนะคะทุกคน ลูกบอลน่าจะเป็นสีน้ำเงินทุกคน เดี๋ยวเราต้องเติมสีน้ำเงินก่อนนะคะ สีน้ำเงิน อ่ะ เอาน้ำเงินไหนเนี่ยทุกคนน้ำเงินโอชมพูดีกว่านะนี่ลูกบอลนะ เอาเป็นสีหลากสีทุกคนแล้วก็เอาสีเหลืองนะคะ เอา อ่ะได้แล้วสีเหลืองทุกคน นี่ทุกคน แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นสีส้มนะคะ เรียบร้อย ลูกบอลแบบว่า <laughs> กลมแป๊กนิดหนึ่งนะทุกคน มา เอา พื้นที่ไม่เพียงพอนะคะทุกคนเดี๋ยว ว่าได้ทุกคน นี่ครับ เรียบร้อยนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะเป็น Among Us สีแดงนะคะ ชื่อว่า แทนชมรม อ่ะเรียบร้อยทุกคน แล้วเราก็จะทำเหมือนกับ นี่ไงทุกคน แล้วก็ ระบายสีเลยนะทุกคน สีของหมวกแทนชมรมนี่ต้องเป็นสีแดงนะคะ จริงไหมทุกคนแล้วก็ที่หนูรู้ในนี่ไงทุกคนเป็นสีแดงทุกคน มา อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้เป็น อันนี้นะสีแดง เอ้า ปึ๊บนี่ได้สีแดงมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็สีนี้ ปึ๊บไอ้ ต้องขยายใหญ่นะคะทุกคน ต้องขยายใหญ่นะคะทุกคน ได้แล้วทุกคน แล้วก็มันเอง ต่อมาด้วยสีของเอ้ยไอ้ <laughs> บ้า แล้วก็สีเทานะ เรียบร้อยเอ้า อ๋อสีเทาเหมือนกันแล้วค่ะทุกคน มาต่อไปจะวาดของมือนะคะ <laughs> โอเค นะ ที่จริงเนี่ยหนูจะต้องวาดตามนี้ใช่ไหมทุกคน โอ้โหไม่เนียน เราว่าแบบนี้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ ก็ปุ๊บเรียบร้อย โอ้โหโดนจนได้ทุกคน เรียบร้อย ออกไปเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาสีแดงสีเดิมนะคะทุกคน โอ้โห ต้องขวาใหญ่ใหญ่โอ้โห ได้แล้วนะทุกคน แล้วก็เสร็จ เรียบร้อยทุกคน นี่ เป็นเจ้า อมองอาร์ที่บอกว่า นี่จริงๆเลยนะทุกคน แล้วก่อนว่าเล่นบอลใช่ไหม อีกอันหนึ่งเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำอีกอันหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเส้นสีดำก่อน ขยายอันนี้ เยี่ยม แล้วก็ ได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ใหญ่อีกทีนะคะ แล้วก็ต้องวาดแทนจำนวนไม่ได้ใช่ไหม เหมือนทำ วาดตรงตาวาด โอ้ย เอาใหม่ใหม่ นะทุกคน แล้วก็ วาดแบบนี้นะ ได้แล้วทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะ ระบายสีเหมือนเดิมนะคะ สีแดงเหมือนเดิมใช่ไหมทุกคน สีแดงเหมือนเดิมทุกคน เราอันนี้คือเราจะต้องตัวอย่างแค่2ชิ้นนะคะทุกคน เพราะว่าเวลามีจำนวนจำกัดนะคะ มา แล้วก็วาดมือทุกคน แล้วก็จากนั้นก็จะเติมสีแดง สีแดงนะคะทุกคน เรียบร้อย นี่ค่ะทุกคน เหมือนแทนนมที่จะเล่นเหมือนกับเล่นบอลนะทุกคน สีเหมือนเดิมอุ้ย อย่าล้ำเส้นนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะทุกคน โอ้ my god ต้องขยายอีกแล้วทุกคน โอ้ เรียบร้อยนะคะทุกคน เหมือนหรือยังเหมือนแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ สีเหลืองค่ะทุกคน นั่นก็สีส้ม เอ้าลืมวาดหมวกเสียดายจริง เดี๋ยววาดหมวกให้ทุกคนก่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่ค่ะทุกคน <laughs> อ่ะเรียบร้อย แล้วก็จากนั้นก็จะ ไปนะคะทุกคน เอ้า ห้ามเปลี่ยนสี ห้ามเปลี่ยนสีของปากกานะคะ เอ้า ตามด้วยเดี๋ยวเราจะต้อง ขีดเส้นนิดหนึ่งนะคะ อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน นี่ จากนั้นนะคะ ก็ถ้าพวกเราจะทำสายวิ่งใช่ไหม นี่ ก็ ทำอย่างนี้ก่อน อย่างนี้นะคน ดังนั้นก็จะต้องทำเป็นสีอะไรนะ สี เหลืองทุกคน อ่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ เขาบอกเลยว่า คนที่อยากกินยากิโซบะเนี่ย คงไม่ชอบแน่ เอา อ๋อ อยู่นี่นี่เองทุกคน ทำไมเหรอ Facebook มากกว่าดี อ๋อ ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ ก็ นี่ทุกคนเสร็จแล้ว ก็เหมือนเนี่ยทำไหมครับบอกว่าทำคล้ายๆทำกับ อันนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันยังไม่สำเร็จทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องทำฉากให้มันดูแบบว่าอลังการ เอาสีน้ำตาลทุกคน น้ำตาลนะคะทุกคน ปึ๊บ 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 นี่เรียบร้อย <laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นฉากของเรานะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าหนูทำฉากเยอะๆนิดหนึ่งนะ พื้นที่มันจะไม่เพียงพอทุกคน แต่เราวันนี้นะคะ เราก็ อีกฉากหนึ่งนะมันก็มีหลายๆฉากนะ เป็นฉากที่บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่แดน Freedom Club ทุกคน ที่บอกว่าทุกคนนี้ได้แบบว่า เป็นฉากที่บอกว่าดูดีมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะทำฉากเยอะไม่ได้นะคะ ดู นี่ นะโอเคค่ะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ใครที่อยากจะดูช่องพี่เภานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ ชื่อว่าเภาวิชาดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าพี่พีอุตส่าห์เปลี่ยนให้เราอุตส่าห์ให้เราเปลี่ยนช่องด้วยนะคะ ให้บอกว่าดูแบบว่าดีๆหน่อยนะ ถ้าเอาชื่อช่องหนูแล้วชื่อว่าชื่อตัวเองเนี่ยชื่อพงสุภาเนี่ยเขาบอกว่า มันจะกลายเป็นชื่อจริงไปแล้ว มันมากเกินไปแล้วทุกคน โอเค แล้วถ้าใคร